สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกกล่าวว่า ตามที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอจากเพจ ที่อ้างอิงข้อมูลจากสื่อท้องถิ่นในกัมพูชาระบุว่าประเทศไทยจะมีการประชุมรัฐสภาเพื่อประกาศภาวะสงครามกับกัมพูชานั้น รัฐบาลขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเป็นการจงใจสร้างเฟคนิวส์ข่าวเท็จบิดเบือนข้อมูลอย่างร้ายแรงโดยหวังสร้างความเข้าใจผิดต่อประชาชนและประชาคมโลก ทั้งนี้รัฐบาลยืนยันว่าประเทศไทยไม่มีการเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อประกาศสงครามกับประเทศใดๆหรือกับประเทศกัมพูชาและไม่มีการดำเนินการใดๆที่จะนำไปสู่ภาวะสงครามอีกทั้งการประชุมรัฐสภาของไทยเป็นไปตามปกติตามสมัยประชุมที่จะมีการประชุมสมาชิกวุฒิสภาทุกวันจันทร์และอังคารส่วนสภาผู้แทนราษฎรจะประชุมในวันพุธและพฤหัสในทุกสัปดาห์อยู่แล้ว การกล่าวหาว่าไทยไม่ต้องการสันติภาพหรือจะโจมตีกัมพูชาเป็นการป้ายสีที่บิดเบือนอย่างเลวร้ายและอาจสร้างผลเสียหายต่อการแก้ไขความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ไทยยึดมั่นในหลักการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีผ่านกลไกทวิภาคีทุกมิติ ทั้งนี้ประเทศไทยมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาชายแดนอย่างสร้างสรรค์และพร้อมเข้าร่วมการประชุมในทุกเวทีความร่วมมือรวมถึงผลักดันการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องโดยคาดหวังให้ฝ่ายกัมพูชาจะเข้าร่วมการหารือด้วยความจริงใจเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นการยั่วยุที่สร้างความตึงเครียดต่อการเดินหน้าไปสู่สันติภาพระหว่างทั้งสองประเทศและในภูมิภาค